เขาจะพาไปหาอะไรที่มันแปลกๆที่โคราชค่ะ
อ้าวไปกันที่นี่ฮะที่ตำบลคอนบุรีอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาไปเจอกับคุณยุรนันท์กุดคอนบุรีที่แกใช้พื้นที่ว่างหลังบ้านเท่านั้นเองแล้วสร้างเป็นบ่อเลี้ยงลูกกบสร้างรายได้โอ้ยรายได้อย่างดีให้กับครอบครัวแล้วทำอย่างนี้มานานหกปีแล้วนะครับเขาบอกว่าที่เนี่ยจะเน้นนะไม่ได้เน้นกบตัวใหญ่จะจะเน้นเพาะพันธุ์ลูกอ๊อด
อ๋อ ออดออ
เออคุณยุรนันท์บอกว่าตนเองเนี่ยเป็นพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาอยากจะหารายได้เสริมไงทดลองเลี้ยงกบอะไรแบบเนี้ยเริ่มต้นจากการซื้อพันธุ์กบมาเลี้ยงประมาณห้าร้อยตัว
ค่ะ
ใช้เวลาในการเลี้ยงแค่สามสัปดาห์หรือเดือนครึ่งก็สามารถจำหน่ายได้แล้วเขาบอกลองผิดลองถูกมานานแล้วแหละแล้วก็ตอนเนี้ยเริ่มลงตัวเพราะว่ากระแสการตอบรับดีมากมีคนมาติดต่อขอซื้อลูกอ๊อด
อืม
ไอ้ที่บอกว่าเดือนครึ่งเนี่ยยังไม่ทันเป็นกบตัวใหญ่นะ
โอ้ยยังเป็นตัวจิ๋วอยู่เลย
เป็นลูกอ๊อดแล้วถามหน่อยเอาลูกอ๊อดไปทำอะไร
อืม
นี่ไง
ส่วนใหญ่นี่นี่นี่ไอ้ลูกอ๊อดแบบเนี้ย
ลูกออดหางยังไม่หดเลย
เขาทำอย่างนี้น้องใบตอง
ทำอะไรคะ
ค่ะ
คุณชิสาเขาเอาไปเป็นเหยื่อปักเบ็ดล่อปลาตามแหล่งน้
ยังไง อ๋อ
อ๋อ
ำลูกค้ามีออเดอร์มาตลอดเลย
ค่ะ
เออ
โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนหรือช่วงหน้าน้ำเนี่ยลูกอ๊อดขายดีขีดละสี่สิบบาทเลยนะ
อื
โอ้โฮ
ม
ขณะที่ลูกกบอายุเดือนครึ่งก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ตัวละสองบาทถ้าจะแยกขายเป็นตัวอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ละคนเขาจะซื้อมากน้อยไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ
ค่ะ
ภายในฟาร์มนะ เขาบอกเลยนะว่าไม่ธรรมดาเพราะนอกเหนือจากขายลูกอ๊อดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะเขาบอกว่ามีกบให้ได้ติดตามให้ได้ดูกันชัดๆว่ามันมีกี่ขากันแน่
ไหน
มันมีกบอยู่สองตัวที่มีความประหลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกบกี่ตัวเนี้ย
สองตัวสองตัว
อันนี้ตัวเดียว
อันนี้ตัวเดียวแต่
แต่มันมีกี่ขา
มันมีทั้งหมดแปดขาตัวหนึ่งแปดขาอีกตัวหนึ่งหกขาน้องใบตองถึง
โอ้โฮ โอ้โฮ
เฮ้ย
บอกว่ามีความแปลกถึงสองตัว
ปกติกบมีกี่ขา
สี่ขาครับ
แล้วเนี่ย
อันเนี้ยเมื่อสักครู่น่าจะมีแปดเขาบอกว่าขาหน้ามีสองขาหลังมีหก
อุ้ย
ส่วนตัวที่สองอีกตัวสีเหลืองอลามไอ้ตัวนี้ก็แปลกมีหกขา
อุ้ยคุณดูนี่
เออ
เฮ้ย
ข้างหน้าสองข้างหลังอีกสี่
นี่ไง
เออ
เนี่ย เห็นไหมมีสีทองกับอีกสีที่แบบ
เออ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  สีปกติ
คล้ายๆปกติแต่มีถึงแปดขา
อ่า อันนี้สีทอง
ไอ้สีทองเนี่ยมีหกขา
อืม
แปลกมากคุณผู้ชม
นั่นสิ
นี่ดูดิแล้วขามันใหญ่ๆเลยนะโอ้โหน่องใหญ่ยังกับโอ้โห
โอ้
โอ้โฮ
ยังน่องโรเบโตคาร์ลอส
เออ
สุดยอดนักเตะอีซ้ายที่ยิงฟรีคิกปั่นโค้งอย่างดี
โอ้โห โอ้ยคุณดูนี่ขามันโผล่มาตรงกลางเหรอ
เออ
เออมันเป็นขามันโผล่แปลกๆไงแปลกมากคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยแปลกอันนี้แปลกจริง
เขาบอกว่ากบทั้งสองตัวที่พี่แกเลี้ยงเอาไว้ที่เป็นกบแปลกๆเนี่ยนะ
อืม
คือมันให้โชคให้ลาภไงน้องใบตองคุณชิสา
ค่ะ
ค่ะคุณ
ก็เลยทำให้มีเพื่อนบ้านมาขอดู
อืม
ขอดูแล้วยังไงได้โชคลาภเป็นแถวเลย
อุ๊ย
แม่อะไรจะดีขนาดนี้ทำธุรกิจ ขายลูกอ๊อดก็ดีแล้ว
ค่ะ
ยังได้โชคลาภจากเจ้ากบแปลกๆสีทองอย่างนี้อีกต่างหาก
อืม
ตัวหนึ่งแปดขาอีกตัวหนึ่งหกขาขาเพียบเลยฮะ
ครบพอดีอยู่
พอดียังไง
ก็มัน
ปกติถ้าสี่ขาถึงจะพอดี
อืม อืมแปดขาก็พอดี
แปดขามันพอดีต้องเปลี่ยนการละเล่นใช่ไหม
ใช่
เป็นเล่นอะไร
อีมอนอีมอนซ่อนผ้า
โอ้ย มันประหลาดเฉยๆนี่แหละมันก็เป็นกบ
เออ
เออแปลกก็เล่าสู่กัน
แปลกนี่แหละ
โอ้
ฟัง
จ้า
ย
โอ้